ก่อนเสียงสุรธรรมก็บอก แบบ แบบเพจเหลือน้อยครับคน เนาะ ตอนนี้ก็น่าจะมืดแล้วเดือนว่าแถวแถวบ้านพี่รถน่าจะเยอะ ของบ้านเดือนก็ถ้าดึก เสียงดังไหมคะเนี่ยเพราะอีกฝั่งตรงข้ามฝ้ากระโน้นเพิ่นเปิดดนตรี ดีที่ได้รู้จักนะคะแม่น้อยนะคุณสะดวกสงวนรวมเงินนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ สักพัก ขอบคุณค่ะ กุลีกุจอมากเลยค่ะคุณสงวนกุลีกุจอมากเลยถ้าแบบ เรา สวัสดีค่ะคุณสมเสน่ห์สายเอี่ยมสายเหลี่ยมนะคะ สายเหลี่ยมหรือสายเอี่ยมเนาะถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ชาติแบบไม่ไม่ขมมากเนาะ กำลังอร่อยลูกแบบลูกลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่น่าทานมากเลยอยู่ในห้องนั่งไลฟ์อยู่ในห้อง ฝนตกเลยไม่ออกไปข้างนอก สวัสดีทั้งสองล้านดวงตาค่ะ เนาะ ตอนนี้ก็น่าจะมืดแล้วเดือนว่าแถวแถวบ้านพี่รถน่าจะเยอะ ของบ้านเดือนก็ถ้าเดินสมสนิทก็บอกว่าสวัสดีทักทายคุณพี่สมจ้า สวัสดีท่านหนึ่งนะคะ เออ สนิทนะสนิทพี่บุญมีแล้วก็ อ่า สวัสดีทักทาย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านนะคะ แวะพูดคุยทักทายได้จ้า เพื่อนใหม่เนาะเป็นเพื่อนใหม่ของเดือนเนาะคุณบริกฐินพ่อเดือนเห็นอยู่ใน ไอ้นั่น อีกท่านหนึ่งกำลังรับธรรมนะคะสวัสดีค่ะคุณวันดีๆ สวัสดีทักทายคุณวันดีๆนะคะ ห้องเดือนด้วยยินดีต้อนรับนะคะอยู่ปสามแล้วเนาะ ขอทานน้ำแป๊บนะคะ นะคะสวัสดีนะคะเดือนได้ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้เราก็จะทานน้องเดือนก็สบายดีฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตก เติมไปก่อนต่อนะคะอีกท่านหนึ่งก็รู้จักเพื่อนอยู่เนาะหลายๆบ้านก็คือไปทักทายเพื่อนอยู่ แวะพูดคุยทักทายได้นะคะ เพื่อนเดือนเนาะ เห็นพี่คนนั้นเขาบอกว่า เดือนเดือนอ่ะ เป็นเพื่อนที่เข้ามาพูดคุยกับเดือนตอนแรกเดือนนึกว่าเดือนนึกว่าพี่ธารากรยังอยู่เดือนก็มองเอ๊ะ มองไปมาเอ๊ะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะคุณสมรดวงเงิน เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณนอมสาวิตรีสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่แวะมายินดีต้อนรับค่ะห้องเดินเด้อยินดีต้อนรับนะคะ คุณยายครอบยายสมน้องคอปเตอร์ก็บอก ยายสมกำลังจะขึ้น ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนใหม่เนาะเป็นเพื่อนใหม่ของเดือนเนาะคุณวลีกฐินเพราะเดือนเห็นอยู่ในไอ้นั่น อีกท่านหนึ่งกำลังรับนะคะ เห็นพี่สมแล้วมีความสุขค่ะ สวัสดีทักทายค่ะสวัสดีค่ะพี่สมสวัสดีทักทายนะคะ
Für Somaten
แต่ก็เห็นแวบๆเหมือนเดินมาจากสวนนะคะไม่ได้แวะบ้านคุณยายเพราะว่าฟ้าร้องค่ะ ไปแวบไปบ้านแม่เดือนแป๊บหนึ่งก็ อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเออ ขอบคุณนะคะ บ้านพี่สม น้องน้อยก็ทักทายนะคะทักทายนะคะคุณยายสง่าก็บอกว่าสวัสดีทักทายน้องหมอนนะคะ เข้ามาอย่างเนาะสวัสดีคุณมีพี่ธนากรแล้วก็พ่อบุญมี นอกนั้นก็จะเป็นผู้ผู้ชายผู้หญิงเนาะ ก็มีอีกท่านหนึ่งที่เดินเข้าไปบ้านเพื่อนอยู่ ทำนะคะสวัสดีครับคุณวันดีๆ สวัสดีทักทายคุณวันดีๆนะคะ ห้องเดินด้วยยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้ผักที่ ที่ออกจากออกทำจากธรรมชาติอร่อยเนาะ เช่นกันค่ะคิดถึงเช่นกันค่ะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะถ้า ยางพาราเนาะ แต่อากาศก็ยังอบอ้าวอยู่เนาะ สักพักอ่ากินข้าวเย็นกับอะไรน้องจ๋า วันนี้เดินไม่นึกอยากทานข้าวเย็นเลยค่ะเดินอยากทานแตงกวาแล้วก็ เนาะไปตกอ๋อ บ้านเดินตกบ่อยๆบ้านเดิน ช่วงเมษาไม่ค่อยตกพอช่วงนี้ตกบ่อย สวัสดีท่านหนึ่งนะคะสวัสดีอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่เดินไม่ได้น้องหญิงหญิงก็ทักทายนะคะจ้าทักทายจ้าทักทายทุกท่านทุกคนด้วยเนาะ ก็อ่าเกี่ยวก้อยเอานะคะ ลองเครื่องอะไรลองเครื่องเสียงหรือเปล่าไม่รู้ แต่คุณ เจ้าของบ้านอยู่นี่ค่ะ คุณวันดีก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณ เปิดเช่นเดิมค่ะถ้าเปิดเรายัง ชาติแบบไม่ไม่ขมมากเนาะ กำลังอร่อยลูกแบบลูกลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่น่าทานมากเลยคุณพ่อที่แวะมาพูดคุยทักทาย วันนี้ก็ยังไม่ได้ตอบเม้นใครเลย ก็เดินอยู่บ้านเดินก็จะเป็นสาวขาวมากเลย ส่งแต่ตอนเช้า ส่งแต่ตอนเช้า สวัสดีสองสามสี่ดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะแวะเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะสวัสดีสองสามสี่ดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะแวะเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะฝนตกถนนลื่นนะพี่ ก็ก็ ถ้าว่างหรือมีเวลาก็แวะพูดคุยทักทายได้นะคะ คุณพวนเนาะ ขอบคุณสี่ล้านดวงตาค่ะ น้องมะลิก็คุณมะลิก็บอกมาส่งกำลังใจให้จ้าขอบคุณนะคะ ให้คุณยายทีนี้สาย พี่เดินก็เลยไม่กล้าเปิดนะคะ น้องหมอนก็สวัสดีทักทายน้องละออน้อยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะ คุณมีพี่ธนากรแล้วก็พ่อบุญมี นอกนั้นก็จะเป็นผู้ผู้ชายผู้หญิงเนาะ ก็มีอีกท่านหนึ่งที่เดินเข้าไปบ้านเพื่อนอยู่ แต่ก่อนไม่เอะอ่ะวันนี้เอ๊ะทำไมเรามีเพื่อนผู้ชายน้อย พี่ธรากรก็สวัสดีทักทายบุญมีราศีเช่นกันครับสวัสดีนะ เพราะว่าเอามาต้มแล้วจะออกหวานๆไปเข้าสวยมากเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพ่ออินคัมที่มาเป็นกำลังใจตอนแรกเดินก็คิดว่าเดินจะ ไปถ่ายการทำเกษตรสวนยางนั่นแหละ ทีนี้ รู้สึกว่าเดินได้นะคะห้องเดินเดินยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนใหม่ที่อยู่หน้าบ้านค่ะ ห้องเดินเดินยินดีต้อนรับนะคะห้องเดินเดินยินดีคืองานปลอดภัยค่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่เออเดินก็งงอยู่แล้วนึกว่าชื่อเดียวกัน นะคะ